ข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร
นี่ขนาดเปิดแบบ
จากคำลือ
นี่
อืม
เล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบผ่านกระทั่งกลายเป็นตำนาน กลายเป็นตำนาน
อย่างไร เวลาเธอยิ้มมา เวลาเธอทักทายเวลาที่เธอเล่าให้ฟัง ว่าแต่ละวันมันดีหรือร้ายยิ่งเราได้ใกล้กัน ยิ่งทำให้ฉันคิดไปไกล
เวลาที่ได้คุยกับเธอมันเหมือนว่าเธอก็หวั่นไหว ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ที่เธอบอกฉันว่าเป็นเพื่อนที่เธอไว้ใจแต่ทำกับฉันไม่เหมือนเพื่อนทั่วๆไป ฉัน
ไหม ทำฉันไม่เหมือนเดิม จากใจของฉันที่เข้มแข็งกลายเป็นอ่อนไหว แค่เพียงได้เห็น แทบไปไม่เป็น ทำใจของฉัน ให้สับสน และหวั่นไหว จังหวะตกลงรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอรักมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะ
ไหนดูให้หน่อย
สวัสดีครับคุณแม่ก่อน
สวัสดีครับ
อยากดูอะไรบอกคุณแม่ก่อน
จะดู
รู้ว่ามีอะไรเหรอใครบอกมีใครบอก ฮะคุณลุงบอกเหรอ เป็นไงบ้างถอดถุงเท้าก่อนถ้าจะขึ้นเตียง เป็นไงบ้าง ดีใจไหม
Bubble Bee นะเนี่ย Bubble Bee นะเนี่ย
ขอบคุณคุณพ่อก่อนขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็ว
ขอบคุณครับเร็วครับ
ขอบคุณครับ
ถอดถุงเท้าก่อนครับ ถอดถุงเท้าก่อนครับถ้าขึ้นเตียงถอดถุงเท้าปะ
ให้รอยถอดถุงเท้า
ตอนที่เจ๊เห็นเจ๊รู้สึกไงบ้าง
ตกใจอ่ะ Oh my god, what is that? Oh my god, what is that? แบบพูดอย่างนี้เลยแบบ
แล้วอลันรู้สึกยังไงบ้าง
เออ
โอ้ my god เปล่า อ่ะเจ๊เปิดเพลงให้น้องดิ
เอา
คือเปิดเพลงได้นะ
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร เอ้ย เอาเพลงอะไร
ชอบไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้
เอาเพลงอะไรครับ ชอบอะไรครับ ไม่ชอบ
ฮะ ขี้โม้ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรดูมีไฟอะไรดู มานี่ เฮ้ย ยังไงก็ ล้อมีไฟเห็นไหม อะไรลงมาดูข้างล่างมานี่มานี่มานี่ลงมาดู
ช่างน้องช่างน้อง
ลงมา
น้องอยากนอนอะ
มานี่มานี่
อุ้มไม่ไหวหรอก เอออุ้มไม่ไหวหรอก
<laughs>
ล้อมีไฟ
โอ้ยเต้นดีกว่า ชอบไหม เตียงนอนข้างบน เตียงสามแสนไม่มีใครนอนแน่มานอนอันนี้แน่ ไม่กี่หมื่นค่ะ แต่เตียงปรับไฟฟ้าไม่มีใครนอนแน่ โอ้โห โอ้โห
ดังเกินอ่ะ
ดังเกินเหรอ โอ้โห เจ๊เต้นสวยอะ
มันเสียงดังเกินมัน
เล่นกับเจ๊เปล่า
ไหนอ่ะ ไหนแพงอ่ะ
เพลงอยู่ในมือถือเป็นต่อบลูทูธ โอ้โหโอ้โหโอ้โหคนนี้ก็เต้นดู นี่
เพลงมา เอาเพลงมา เอาทรงอย่างเบสไหม
เพลงอยู่ที่ต่อจากมือถือดูเอาทรงอย่างแบดไหม
เต้นเร็วเต้นเร็ว
โอ้โห โอ้โห นี่นี่
นอนดีกว่า เจ๊นอนแล้วนะ เฮ้ยนอนสบายมากเลย
โอ้โห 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 สองพี่น้อง
โอ๊ย
อย่าทะเลาะกัน
ไม่มีเลยไม่มีจุดแล้ว
ของร้อน
เดี๋ยวก่อนนะ
ทรงอย่างแบดไหม
ชอบอย่างเบสเลย
เอาเปล่าทรงอย่างแบดเปล่า เจ๊เปิดให้
ชอบไหม
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวตกหน้าทิ่ม
เตียงไหมชอบไหม ชอบถ้าไม่ช
ไอเจ๊เปิดทรงอย่างแบดให้เอาไหม เล่นกับเจ๊เบาหน่อย เออ เปิดเพลงเดี๋ยวรอเจ๊ก่อนลูกเจ๊เรียน